ไป
เชิญครับ
มองไม่เห็นเลย
ไม่เป็นไรถ่ายไป
เดี๋ยวจะไปด้านหลังนะคะ
ถ่าย
เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่ เร่งเลยใส่คันเร่งใส่คันเร่งใส่คันเร่งมา ใส่คันเร่งคันเร่งใส่ ไป ค่อยๆนะ ไปเลยระวัง ออกทีวีแล้วนี่ ครับ
<laughs>
กลับเลย
อุ้ยล้มมา ซ้ายซ้ายซ้าย
ไปก่อนเลย ให้เขาไปก่อน
อ๋อ
อ๋อเขารับรถ
เขามารับคนรอค่ะ
เขารับแขกงั้นเราไปเลยเราไปเลย ครับปิดฝาปิดฝาครับปิดฝาหักฝาครับ เออจะไปเลยใช่ไหมอ่ะไปเลย
จ้าจ้า
เอาของไม่ถ่ายข้างหน้าเหรอ
ไม่อยากออกได้
เด็กกลับมาก็ถ่าย
เอาเบรกก่อน
บุย
เบรกก่อนเอาเบรกก่อน
มองไปข้างหน้าเลย
เอาข้างหน้าเลย
คันหน้าต้องช้าๆนะคะ
เออ พยายามบิดเร็วๆเลยดูถอยหลังเลย อ่ะ
กูเพื่ออยากไหวมันดีพอไล่ไม่ทำ
แต่ว่าเบรกก่อนรถมา กลับรถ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 หักฝาหมดหักฝาหมด หักฝาหมด ไปเลยวิ่งยาวเลย
ถ่ายแต่ด้านหลังมองแต่ด้านหลัง
ได้โอกาสออกกำลังกาย มันเร็วนะ ถ้าบิดเร็วๆผมวิ่งไม่ตาม
ถ่ายพี่สำลีด้วย จ้า จ้าจ้าพี่ขอคุ้มค่าเดี๋ยวมาสวยตรงยิง
ผมว่าเข้าบ้านแล้วมั้ง
เออเข้าบ้านก่อน
นั่นแหละปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเงี้ยนะฮะ โอเค
กรรม
ถ่ายไปเรื่อยๆดูถ่ายไปเรื่อยๆจะจบวิวเลยโอ้เยี่ยมจริงๆเยี่ยม
หนูปีเลยนะคะ
เออคลิปปิดเลยขอบคุณมาก
เดี๋ยวส่งไลน์มาให้ฉันบ้างสิ
ยังไม่ได้ปิดค่ะ
เดี๋ยวผมให้ เจ้าของร้าน
เออ
ปิดจังหนู หนูปิด